กราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โห ก็เพิ่งมาสวัสดีหลักวันที่ 10 แล้วเนาะ โอเคครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อาจจะไม่มีอะไรมาพูดมากหรอกครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ map Kaiju Multiverse นะเนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆนะครับ เพราะว่าไคจูตัวต่อไปที่จะมาเนี่ยใน map Kaiju Multiverse ก็คือ Godzilla Evo นะครับ จากภาค Godzilla X Kong The New Empire ซึ่งโมเดลเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับว่าโมเดลใหม่ของ Godzilla Evo ใน map Kaiju Multiverse ฝีมือคนไทยเนี่ยมันจะออกมาสวยขนาดไหน งั้นเราไปดูกันเลย
Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
เอาละครับแล้วนี่ก็คือโมเดล Godzilla Evo ของ map Kaiju Multiverse นะครับบอกกันเลยนะครับว่าทางทีมผู้พัฒนาของ map คนไทยเนี่ยทำออกมาได้แบบสวยมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ตรงตามในหนังเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกแต่ละภาพเลยเนาะโอเคภาพแรกก็คือภาพนี้ครับเป็นฉากที่แบบว่า Godzilla Evo กำลังแบบว่ายิง Atomic Breath ขึ้นฟ้านะเพื่อแบบว่าทำลายพวกเกล็ดหิมะของชิโมนะครับในตอนจบของ Godzilla X Kong The New Empire ซึ่งทางแบบว่าทีมผู้พัฒนาเขาก็แบบว่าเอารายละเอียดมาตามในหนังเหมือนเป๊ะเลยนะครับเนี่ยเอฟเฟกต์นี่คือแบบว่าสวยมากแต่ผมก็สับสนครับว่าไอ้ท่าเนี้ยมันจะเป็นท่าโจมตีได้ยังไง หรือมันจะเป็นท่าคำรามเหมือน Godzilla 2019 ของ map Kaiju Multiverse นะครับตอนนั้นที่แบบว่ามันมีท่าคำรามที่พ่น Atomic Breath ขึ้นฟ้า แต่เอาจริงมันก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นท่า ulti ก็ได้เนาะแบบว่าปล่อย Atomic Breath ขึ้นฟ้าแล้วแบบว่าทำแบบว่า damage รอบๆนะโอ้โหก็น่าสนใจมากๆครับแล้วต่อมาก็จะเป็นแบบว่าเห็นหน้าชัดๆของ Godzilla Evo ตัวนี้นะโอ้โหดูสิครับเอฟเฟกต์ต่างๆนี่ทั้งละอองแสงลำแสงอะไรเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะ อันนี้ผมก็แอบสงสัยว่าทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะเอาแบบว่าร่างอันนั้นมาไหมไอ้ Super Charge Evo นะโอ้โหถ้าเอามาเนี่ยผมขอบคุณมากเลยเพราะผมชอบร่างนั้นมากๆนะครับแล้วก็มาดูคลิปสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นคลิปนะครับเป็นโมเดลแบบว่าทดลองของ Godzilla Evo ของ map Kaiju Multiverse นี่โอ้โหแบบท่าคำรามตอนที่มันแบบว่าคำรามช่วย team up กับคองนะครับตอนอยู่อียิปต์ก็ออกมาค่อนข้างแบบว่าสวยมากนะครับแล้วก็ตรงตามในหนังเป๊ะเลยนะทางทีมผู้พัฒนาคนไทยก็บอกว่าเก็บรายละเอียดได้เหมาะเจาะแล้วก็แบบว่าเข้ามากเลยนะครับดีกว่าแบบไอ Age of Titan อีกนะ <laughs> เฮ้ยถูมือรอเลยบอกเลยว่า Godzilla Evo มันจะต้องออกมาดีแน่ๆหรืออาจจะมี bug บ้างนะช่วงแรกๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมผู้พัฒนาของ map Kaiju Multiverse นะครับสำหรับวันนี้Julong Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Julong Channel ด้วยโอเคครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับบ๊ายบาย